สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ วันนี้แม่ตะวันจะมาแนะนำวิธี วางระบบน้ำในสวนชะอมนะคะ และสวนผัก พอดีเพื่อนๆทางบ้านเนาะอยากเห็นระบบน้ำที่ชัดเจนแม่ตะวันก็เลยจะ พามาดูค่ะ แต่ก่อนเราเคยทำคลิปไปแล้วค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวแม่ตะวันจะมาบอกให้ชัดเจน อีกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะเราใช้เครื่องปั๊มน้ำ ไม่ได้มียี่ห้ออะไรมากนะคะเป็นเครื่องปั๊มน้ำธรรมดา ตัวนี้ใช้มา 3-4 ปีแล้วค่ะ ยังใช้ได้ดีอยู่ เครื่องปั๊มน้ำตัวนี้ ใช้2 นิ้วนะคะ เราทำสวนอยู่ไร่ฝ่ายเท่านั้นเอง เนี่ยค่ะ ใช้ท่อส่งน้ำก็2 นิ้ว ท่อส่ง แล้วท่อที่ ออกเนี่ยค่ะไหลออกไปก็2 นิ้ว ท่อส่งอยู่ทางนี้ค่ะ2 นิ้วนะคะเพราะเครื่องของเขา2 นิ้วเท่านั้นเอง แรงดันของเขาก็ไปได้ค่ะ ที่ไร่ฝ่า เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องธรรมดานะคะเพื่อนๆไม่ได้มียี่ห้ออะไรมากมายเลย เครื่องจีนแดง เนี่ยค่ะถ้าใครใช้เครื่องปั๊มนะเนี่ยค่ะเราจะมีฐานวางฐานด้วยเดี๋ยวเวลาฝนตกน้ำไหลมันจะได้ไม่เข้าเครื่องเนาะแล้วเราก็ทำหลังคาไว้ให้เขา เดี๋ยวเรามาดู นี่กันนี่คือท่อส่งนะคะเพื่อนๆท่อยาวไปแหละ2 นิ้ว หัวกะโหลกเขาก็อยู่ในน้ำค่ะ นี่ค่ะท่อดูดขึ้นมาก็คือ2 นิ้วเหมือนกัน ปั๊มตัวนี้ความชันของบ่อนะคะ ถ้าไม่เกิน 7-8 เมตรเขาดูดได้ค่ะดูดขึ้นมาได้สบายเลย แม่ตะวันซื้อมา ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ใช้มาหลายปีแล้วค่ะ กับ4 ปีแล้ว เพื่อนคะพอเราต่อท่อส่งน้ำ เนี่ยค่ะน้ำจะไหลดูดมาเนาะ ประมาณ2 เมตร 2 เมตรเพื่อนๆต้องใส่อันนี้นะ นี่ค่ะตัวนี้สำคัญที่สุดเลย เขาเรียกตัว กักน้ำค่ะตัวนี้ เนี่ย ประมาณ2 เมตรเราต้องใส่ตัวกักน้ำไว้ตรงนี้นะ เวลาที่น้ำมันเราปิด น้ำเนี่ยค่ะน้ำมันไหลย้อนกลับมามันจะได้ไม่ต้องไปกระแทก ทำให้กระโหลกเราเปิดหรือกระแทกเครื่อง เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย เราจะใส่ตัวกักน้ำไว้ตรงนี้ค่ะ เวลาเราปิดน้ำน้ำไหลย้อนมาเนี่ยเขาจะตรงนี้จะกักเอาไว้เลยคือถ้าเราไม่มีตัวนี้นะมันก็จะไปกระแทกเข้าเครื่องแล้วมันก็จะไปทำให้ กระโหลก ของเราหลุดค่ะเพื่อนๆ วางเป็นแนว ตัวนี้คือทำให้น้ำแรง นี่ค่ะเราจะเอาสูง แค่นี้หรือสูง กว่านี้ก็ได้นะคะนี่แล้ว เขาเรียกตัว แรงดันค่ะ แรงดันหรือตัวพักน้ำมันจะมีอากาศอยู่ในนี้ค่ะ มันจะทำให้น้ำของเราอ่ะพุ่งแรง เพื่อนๆถ้าที่ประมาณ1 ไร่ฝาเราก็ใส่หรือ 2-3 ตัว ดูระดับพื้นที่เราว่าชันหรือเรียบนะคะเนี่ย ถ้าเราเรียบเราใส่ตัวเดียวก็ได้ค่ะไร่เดียว แล้ว2 ตัวก็กำลังดีเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหม ตัวนี้คือแรงดันจะทำให้น้ำ แรงกระจายเลยค่ะตัวนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็จะวางท่อมาตาม ร่องชะอม แล้วเราจะมาใส่วาล์วปิดเปิดตัวนี้ เพราะว่าถ้าเรา เครื่องสองนิ้วเนี่ยค่ะเราจะเปิดแค่4 หัว นี่ค่ะเห็นไหมแล้วเราก็ทำท่อส่งไป เราจะเปิดแค่4 หัวเองเพื่อนๆ เราจะทยอยเปิด4 หัวค่ะ เพราะว่าเครื่องเราก็ไม่ใช่ว่าเครื่องใหญ่ มากมายเนาะแต่มันก็ทำงานได้ดีค่ะเพื่อนๆ4 หัวนี่ก็แรงกระฉูดเลย พอตรงนั้น พอแล้วเราก็จะย้ายมาอีกที่หนึ่ง ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ จะใส่สปริงเกอร์นะคะเราทำหัวเงี้ยไว้เพื่อนๆเราวางไว้ตาม ร่อง ผักหรือร่องชะอมเรา แล้วเราก็เอาสายยาง เสียบเข้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใช้สายยางวางให้มันไหลไปตามสายยางก็ได้ค่ะถ้าเรายังไม่ใช้หัวสปริงเกอร์เพราะว่ามันยัง ลงทุนอีกเยอะเนาะบางคนยังไม่ได้ พืชผักขายเลยเนี่ย ใช้สายยางจุบใส่ตรงนี้แต่ก่อนแม่ตะวันก็ทำอย่างเงี้ยค่ะจุบใส่แล้วเราก็จะวางน้ำในร่องเลยถ้าอย่างนั้นคือ1 อาทิตย์แล้วให้น้ำทีนะคะเพื่อนๆก่อนแม่ตะวันก็ทำอย่างเงี้ย พอสี่หัวทางนี้เรา พอแล้วเราก็จะมา เปลี่ยนมาอีกซีกนึงค่ะ เราก็จะปล่อย อีกสี่หัว นี่ค่ะเราจะปล่อยทีละครึ่ง เพราะเครื่องของเรา2 นิ้วแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้เครื่องที่แบบ ยังใหญ่ ใหญ่เลยแล้วเปิดทีเดียวก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเรามีทุนเนาะ ซื้ออย่างใหญ่เลยแต่อย่างนี้แม่ตะวันก็ใช้มาเป็น 10 ปีแล้วค่ะ เครื่องปั๊มอันเก่าก็ น้ำมันเข้ามันไม่ได้เสียเพราะเครื่องนะคะ เครื่องอันเก่าเราก็ใช้มาตั้ง หลายปีน้ำมันไหลเข้ามันเลยเสีย แล้วก็ปล่อยทีละสี่หัว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตะวันด้วยนะคะแล้วขอขอบคุณมากสำหรับการติดตาม ระบบน้ำในสวนผักสวนชะอมค่ะเผื่อเพื่อนๆท่านไหนเนาะ จะ เอาไปทำเนาะแม่ตะวันก็แนะนำ ขอบคุณนะคะสำหรับ การติดตามสวัสดีค่ะ